สวัสดีค่ะฉันชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์
The Frank TV.
เท้าเด็ก ชื่อเล่นชื่อเกลอยู่โรงเรียนบ้านตาดามมคสมุทรปราการอยู่ชั้นป.2 ค่ะ
สิ่งที่คุณธิรรัตน์พูดมาเมื่อกี้นี้ขอขอบคุณนะครับ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูใช่ไหมครับ โอเค มันน่าจะอร่อยรสชาติมันออกยังไงฮะ
รสชาติมันออกเผ็ด
โอ้เผ็ดคุณชอบเผ็ดเหรอครับ อ๋อ
ระบายสี
อ๋อวาดรูประบายสี ว่างๆก็วาดรูประบายสีใช่ไหมครับ อ๋อน่าทึ่งนะฮะ
แมว
แมวไหนลองแบบว่าลองพูดชื่อแมวของคุณมาสิครับ ว่ามีชื่ออะไรบ้าง
บุญมี
บุญมีมีแค่ตัวเดียวเหรอครับ
บุญมา
บุญมาอ๋อ
บุญมาก
บุญมาก โอเคฮะน่าจะบุญล้นบ้านแล้วนะฮะขณะนี้
ชื่อว่าเพน
เพนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงอ๋อมีแค่หนึ่งคนเหรอครับ
มีสองคน
โอ้โหชื่ออะไรครับคนที่สอง
ปิ้น
ปิ้น อ๋อเอามาปิ้นกระดาษให้ผมหน่อยนะฮะ
น้ำโค้ก
น้ำโค้กโอ้โหรสชาติมันจะออกซ่าๆนะฮะ
แม่
แม่นะครับเพราะว่าแม่ใจดีเหรอครับ โอ้โห ตอนนี้ผมจะพูดถึงบทเนื้อหาวิทยาศาสตร์สักหนึ่งข้อนะฮะให้คุณเลือกมาครับข้อ1ถึง20คุณเลือกมาสักเลขครับเอา1ถึง20ครับคุณจะเลือกหมายเลขอะไรครับ
หนึ่งค่ะ
ข้อที่หนึ่งของคุณ คือ คำที่มีชื่อว่าอักษรโบราณที่ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตและวิทย์คือภาษาอะไรข้อที่หนึ่งภาษาอังกฤษข้อที่สองภาษากรีกคุณเลือกมาสักช้อยหนึ่งครับ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษใช่ไหมครับ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ คำตอบคือภาษากรีกครับ ขอแสดงความเสียใจกับคุณที่รัฐด้วยนะครับสวัสดีครับ
TheFrankTV The Frank TV The Frank TV The Frank TV.